ใบตองคล้องดอกไม้ใส่รวมกัน สร้างเสกสรรกระทงน้อยร้อยดวงใจ ร่วมรำวงคงสืบสานตำนานอยู่ ดอกไม้ไฟงามเคียงคู่จันทราใหญ่ แสงของเทียนระยิบระยับจับแสงไฟ เหล่าหญิงชายสนุกสนานการการรื่นรม ยกสิบนิ้วขึ้นวันทาอภิวาท กล่าวประกาศขอขมาคงคาสม สิ่งอันใดลูกก่อไว้ไม่ชื่นชม ขอให้ความทุกข์ระทมจมหายไป กระทงคู่ของเราสองของเกี่ยวกัน สายน้ำนั้นอย่าให้แตกแยกไปไหน ขอให้รักของสองเรายาวไปไกล ดั่งสายน้ำไหลรวมใจไว้ด้วยกัน ช่วยดูแลแม่คงคาเมตตาเถิด แม่กำเนิดเลี้ยงชีวิตทุกสิ่งสรรหยุดขยะหยุดน้ำเสียที่ทำกัน ก่อนจะสิ้นแม่น้ำนั้นวอนดูแล ครับสำหรับวันนี้โรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีไทยวันลอยกระทงขึ้นชั้นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านผอ.สุเทพโพเมืองได้ขึ้นรับกล่าวรายงานขอกราบเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญคุณครูพัชรพรไทยอุบลหัวหน้าโครงการกิจกรรมสืบสานประเพณีไทยวันลอยกระทงได้กล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่าย คณะครูและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันในนามคณะกรรมการการจัดกิจกรรมวันลอยกระทง ของโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม วันลอยกระทง ประเพณีวันลอยกระทง เป็นประเพณีที่สำคัญ สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ร่วมกับสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จึงได้จัดกิจกรรมวันลอยกระทงขึ้น ดิฉันจึงขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้เปิดกิจกรรม วันลอยกระทงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
รองผู้อำนวยการ ท่านหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่ายท่านหัวหน้าโครงการ ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและ นักเรียน ลูกๆที่รักทุกคน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันลอยกระทงในวันนี้ของโรงเรียนราชประชาสมาสัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ในการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงในวันนี้ นักเรียนได้เรียนรู้และได้ลงมือปฏิบัติ ได้รับประสบการณ์ตรงจากการเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งตรงกับการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท้ายที่สุดนี้ ผมขอขอบคุณคณะกรรมการ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรม วันลอยกระทงของโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้
ชุดที่หนึ่งนะคะพร้อมนะคะการแสดงชุดที่หนึ่งมีชื่อว่ากระทงหลงทางค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยนะคะ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำและเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง กระทงเจ้านั้น ล่องไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่ เจอ ตั้งแต่วันนั้น น้องก็กังวลไม่หาย เฝ้าคิดกลุ่มในหัวใจกลัวใครเขามาแย่งเธอ กลัวพี่กับน้องแยกทางหากันไม่เจอ กลัวใครเขามาพรากเธอเหมือนดังกระทงลง ทาง รางร้ายว่าลอยกระทง บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเราอาปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีใหม่สมใจมุ่งหวัง พี่เหมือนกระทงหลงทาง อ้างว้างหัวใจลอยวน เป็นเดือนสิบสองน้องลองกระทงเดียวได้ปีนี้ไม่มีหวานใจเคียงกายเหมือนใครหลายคน กระทงอ้างว้างล่องไปกับสายน้ำวนเปรียบความรักน้องมืดมนหาคนร่วมทางไม่มี เพ็ญเดือนสิบสองน้องลองกระทงเดียวได้ปีนี้ไม่มีหวานใจเคียงกายเหมือนใครหลายคน กระทงอ้างว้างล่องไปกับสายน้ำวนเปรียบความรักที่มืดมน หาคนร่วมทางไม่มี
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เสียงเพราะมากทั้งนักร้องชายและนักร้องหญิงเลยนะคะแดนเซอร์ของเราก็เต็มที่กับการแสดงชุดนี้มากนะคะก็เดี๋ยวนะคะนักแสดงแล้วก็วันเสร็จยังไม่ต้องไปไหนนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพกับท่านประธานเลยนะคะ นักแสดงของเราทั้งหมดนี้นะคะเป็นนักเรียนในระดับชั้นป สาม และป สี่ นะคะ นักเรียนคะ